โอเคครับคลิปนี้นะครับมา remind นะครับ แล้วก็จะพยายามพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า สรีระเรานะครับสรีระแล้วก็ บุคลิกนะครับ ก็คือว่า เวลาเราเล่น weight หรือว่าเล่นฟิตเนสเข้ายิมอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะ bodybuilder powerlifter อะไรก็ตามนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ กีฬาอะไรก็ตาม เอางี้ดีกว่า กีฬาอะไรก็ตาม ก็คือ เราอย่าสักแต่ว่าเล่น เล่น เล่น เล่นไปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเออ ถ้าคนที่ไม่ได้เป็น professional ด้านนี้เนี่ย คือ จริงๆแล้วชีวิต อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราจะอยู่นอกยิมนะฮะ เราพยายามใช้ ช่วงเวลาตรงนี้เนี่ย ในฟิตเนส ในยิมตรงนี้เนี่ย เพื่อที่จะ facilitate กับชีวิตด้านนอกนะครับ ก็คือ เอาประโยชน์จากตรงนี้ transfer ไปสู่ ชีวิตประจำวันนะครับ อย่าให้ตรงนี้เนี่ยมันมา ทำให้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันลำบากมากขึ้น เข้าใจนะฮะ โดยในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องสรีระ นะครับ ง่ายก็คือบางคนเนี่ยเล่น เล่นเวทเล่นฟิตเนสก็คือกะจะดูแต่ว่า กูมี six pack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  นะครับ โดยที่ลืมสนใจว่าเอ่อตอนนี้นะครับ เอ่อ พี่ชอบเล่น เอ่ออกเล่นไหล่เล่น bicep มากเลยนะครับ ตอนนี้จนกล้ามเนื้อมันตึงนะครับ มันก็จะกลายเป็นสรีระแบบนี้นะครับ คือ คุณเล่นเล่นแต่อย่างเงี้ย press ทุกอย่างเนี่ย แล้วก็พอมัน tight ใช่ไหมโอเคมัน grow มันใหญ่ขึ้นด้วย นะมันใหญ่ขึ้นแต่มัน tight พอมัน tight เสร็จมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือแบบ สรีระจังไรมากเลยนะฮะแบบทุเรศมากเลยนะครับ แล้วก็มันทำให้เอ่อเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บมากเพราะว่า ทุกอย่างมา tight ตรงนี้เนี่ย เราไม่ทราบว่า เอ๊ะจังหวะไหนเราไปเล่นอืม อาจจะเล่น อ่าอ่ะเหมือนเดิมเล่น bench press นี่แหละ มัน over tight นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าพวก joint ต่างๆ พวก girdle ต่างๆ เนี่ย เอ่อ tendon มันหลุดนะครับ มันหลุดออกจาก pattern ของมันนะครับ มันก็จะ slip ออกมา slip ออกมาเสร็จ ตรงนั้นแหละครับ จังหวะนั้นแหละที่พวก tension ทั้งหลาย ไม่ว่าจะ bench press หนึ่งร้อยกิโล หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล มันก็จะไปตกอยู่ที่ tendon แล้วก็ muscle นะครับ เกิดการอาการบาดเจ็บนะครับ ทั้งที่มันไม่ใช่ว่าเราไม่แข็งแรงนะครับ แต่มันมาจากสรีระที่ มันแย่มากๆนะครับ บางคนก็อย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห six pack มาเลย แต่ดูแบบหุ่นแบบ ทำไมคนนี้มันไม่สมส่วนมันไม่อะไรเลย นะครับ เราควรที่จะ อกผายไหล่ผึ่งนะฮะ เปิดอกผายไหล่ผึ่งทุกอย่างนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ อย่าให้เอ่อ พวกเนี่ยไอ้กีฬาที่เราเล่นฟิตเนสอะไรที่เราเล่นเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราแย่ลงนะครับ หรือว่าบางคนก็ ทำเสร็จ เล่นฟิตเนสเล่นอะไรเสร็จไปทำงานนะครับ ก็ เวลาทำงานมันก็ยิ่งบางทีมันอาจจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิม เนื่องจากว่าบางคนก็ทำงานอย่างนี้เนาะแปดชั่วโมง หน้าคอมพิวเตอร์มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทำนานทำนานมันก็คือมันอยู่สภาพนี้ตลอดอะแล้วเรายิ่งไปเล่น อีกนะครับ มันก็ คือมันก็จะกลายเป็นคนที่บุคลิกเสียนะครับ บุคลิกเสียมันก็ หลายอย่างครับหลายหลายปัจจัยที่มัน ไม่ค่อยดีจะตามมา ส่วนใหญ่ก็เรื่องเกี่ยวกับ ทั้ง สุขภาพนะครับ เดินไปเดินมาสักพักนึงเนี่ยแรกๆเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกหรอก ปีสองปีสามปีจะเริ่มมาแล้วเฮ้ย ปวดคอจนทนไม่ไหวแล้ว ปวดหลังปวดสะบักเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันวีคไปหมดมันไม่มีตัวไหนทำงานเลย นะครับ ทุกอย่างมันมารวมกันมามากองอยู่ข้างหน้า กันหมดเลยนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ คลิปนี้ก็คือพูดถึงเรื่อง สรีระนะครับ แล้วก็อย่าสักแต่ว่าเล่นนะครับ เล่นไป จะดูแต่ กู lean กู six pack อะไรนะครับ คือเราต้องดูให้ สรีระสมส่วนนะครับ คนที่สรีระสมส่วนดูแล้วมัน pleasing มากกว่าคนที่มี six pack มากกว่าอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโห มีแต่ว่า you ดูไม่แข็งแรงเลย you ดูไม่แบบ ไม่ man up เลยนะฮะ